สวัสดีครับชาวชิบเลียนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน War the Vision Final Fantasy นะครับสำหรับวันนี้เราก็ได้ข่าวใหญ่กันมาใช่ไหมทุกคนรู้แหละมันไม่ต้องรอจนถึงตอนที่ ผมอ่านคลิปนี้ทุกคนก็น่าจะรู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมก็วันนี้เป็นวันครบรอบห้าปีของ War the Vision ใช่ไหมครับแต่ว่า เขาก็ประกาศปิดใช่ไหม ก็เกมจะเปิดถึงวันที่เอ่อยี่สิบเก้าพฤษภาคมมั้งถ้าจำไม่ผิดนะก็คือสิ้นเดือน ห้านะก็อีกสองเดือนจากนี้นะครับ ก็ ต้องพูดว่าถ้าเป็นเกมอื่นปกติแล้วถ้าเป็นผมก็คือ ทุกครั้งที่เกมที่ทำในช่องประกาศปิดผมก็จะเลิกเล่นเลยแล้วก็จะไม่ไปต่อไม่มีวิดีโออะไรแล้วอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่า ถ้าเป็น War Division ก็คงจะ อยู่กันจนถึงวันสุดท้ายนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าหลังจากนี้แล้วเขายังจะมีอัปเดตอะไรอีกไหมเพราะว่าผมคิดว่าเขาอาจจะไม่ อาจจะอาจจะมีอยู่เล็กน้อยแต่ว่าผมอะถ้าเขายังมีอัปเดตก็ ผมก็จะมา อัพคลิปให้เหมือนเดิมจนถึง อ่าวันสุดท้ายผมก็จะมานะถ้าผมอยู่ถ้าผมไม่ได้ไปไหนอืม แต่ผมจะพยายามมาให้ได้ ประมาณนี้นะครับอ่าข้อหนึ่งก็คือช่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะ War Division ด้วยแหละ เราอยู่กันมาได้ห้าปีละประมาณนี้ฮะอ่าในช่องเนี่ยมันมีวิดีโออยู่ประมาณ พันสามพันหนึ่งร้อยวิดีโอกว่าๆนะผมว่าเป็น War Division ไปประมาณเก้าร้อยวิดีโอได้ มันเยอะมากจริงๆอ่ะเรา ก็คือก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาห้าปีนะใครได้อยู่ดูจนถึงทุกวันนี้ก็ ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ ยินดีที่ได้รู้จักกันนะครับนะแต่ว่าช่องอ่าช่องผมเนี่ยไม่ได้จบลงพร้อม War Division หรอกเราก็คงยังต้องไปต่อแหละแต่ว่า แนวทางหลังจากนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยพยายาม ลดละเลิกเกมกาชาอยู่นะเพราะว่ามันเปลืองตังค์ข้อหนึ่งเลย <laughs> มันเปลืองตังค์ ก็พยายามจะเล่นเกมกาชาให้น้อยลงนะครับถ้าสังเกตก็จะเห็นว่าทั้ง อี ซี เอยอะไรเอยทั้ง War Division เอยผมก็แทบจะไม่ค่อยเติมเงินแล้วเพราะว่าผมพยายาม อ่าลดค่าใช้จ่ายทาง ด้านการเติมตังค์ของของเกมมือถือลงนะแต่ว่าจริงใจจริงอ่ะผมอยากจะขยับมาทำมอนฮันอยู่แต่ว่า ด้วย ปัญหาหลายประการอาจจะอาจจะยังเป็นการ์ดจออาจจะยังไม่เอื้อพอที่จะให้สามารถไลฟ์ไปด้วยแล้วก็ เล่นเกม Monster Hunter Wilds ไปด้วยได้เนี่ยเพราะว่ามัน อ่า Optimize มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวผมมีแผนว่าจะเปลี่ยนเป็น ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ถ้าถึงตอนนั้นผมหวังว่า ผมน่าจะมา ไลฟ์ได้แต่ว่าก่อนเดี๋ยวหลังจากนี้ผมคงจะทำคลิปอ่า Monster Hunter Wilds อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่เล่น Mon Hunt อยู่ก็เชิญได้นะในชิบะเองเนี่ยมี Discord อยู่แล้วก็ แล้วก็ ออนอยู่เรื่อยๆนะครับก็ใครอยากเล่นด้วยก็มาได้ส่วน War Division เนี่ยเรา ก็ทาง เจ พี ยังไปต่อนะครับ ถ้าใครยัง อยากเล่น War Division อยู่แล้วก็ แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ไปอีกนานแค่ไหนนะครับ อ่า แต่ส่วนใหญ่แล้วในเกมที่พอไปต่อได้ของ Final มือถือเนี่ย ผมเห็นนานที่สุดก็ประมาณ แปด ปีนะ ถ้าตอนนี้แบบห้าปีแล้วก็อาจจะอยู่ได้อีกสักสามปี ถ้าใครอยากยังอยากอยู่กับ War Division อยู่แล้วยังอยากไปเริ่มใหม่อยู่ ก็เซิร์ฟ เจ พี ก็ยังไปเล่นได้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองคงไม่ได้ตามไปเล่นแล้วใน War Division ในเวอร์ชัน เจ พี นะครับ ให้ไปเริ่มใหม่ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเหนื่อยใจอยู่ประมาณนึงนะครับ แล้วก็ อ่า มันก็มาถึงจุดอิ่มตัวประมาณนึงแล้วด้วยแหละ โอเค ประมาณนี้นะ อ่า แต่ว่าวันนี้เรามีอัปเดตแล้วมันก็จะมีจั่วกาชาฟรีอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม เออ พูดไปแล้วก็ใจหายนิดนึงนะ <laughs> หลังๆก็มีขี้เกียจบ้างอะไรบ้างแหละ แต่ว่า แต่ว่าพอเป็น War Division ก็มาอัพให้ตลอดนะ รู้สึกว่าถ้าไม่อัพ อี ซี ไม่ไม่ผิดเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่อัพ War Division แล้วรู้สึกผิดอะไรประมาณเนี้ย <laughs> เออ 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 แต่ว่ามันก็ เกมมันก็จะปิดละ ก็ถึงเวลาของมันนะ จริงๆ ห้า ปีถือว่านานมากแล้ว ผมยังจำวันแรกที่ ที่ผมโหลด War Division มาได้ ผมโหลดมาตั้งแต่ Day one เลย ผมพูดกับเพื่อนสนิทเลยว่า เกมนี้เราจะเล่นขำๆ ขำๆ เล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวเลิกแล้ว ลองดูเฉยๆ ก็มาถึงจุดนี้ครับ <laughs> มีวิดีโอ แปดเก้าร้อย วิดีโอ มีช่อง เอ่อ ขึ้นมา แล้วก็ ก็ ก็ ก็มาจนถึงวันสุดท้ายของเกมอะครับ ห้า ปีนะ โอเค ก็ ก็ไม่น่า ไม่คาดคิดเหมือนกันนะ เออ แต่เพื่อน เพื่อนก็แซวตลอดแหละว่า เออ พูดว่าขำๆอ่ะ คุณไม่เคยพูดว่าขำๆในเกมไหนเลย เวลาคุณเล่นเกมไหนคุณจริงจังตลอด ก็ ก็จริง <laughs> ในส่วนนั้นนะนะ โอเค อ่ะ ในอัปเดตวันนี้ก็มีแค่ริเวทันนะครับ ก็คิดว่า แต่เห็นบอกว่าเขาจะมีโค Final เก้าให้กดหรือเปล่า มา มา ก็คือโคอะไรก็ตามที่ยังอยู่ในขอบเขตของเกมเหมือน เขาบอกว่าจะยังมีอัปเดตอยู่ ซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจ ประมาณนั้นนะ อืม โอเค นะ แต่ว่าผมเดาถูกแหละว่าเขาจะเปิดเกมจนถึง อ่า จบเนื้อเรื่อง part สาม ซึ่งก็จริงๆนะครับนะ เออ ประมาณนี้แหละ ก็เดาได้ เดาได้นะ มันเห็นอะไรมาสักพักหนึ่งแหละ อ่า แต่ว่า อ่า ในริเวทันไม่ได้มีแจกใช่ไหม เออ ไม่ได้มีแจกใช่ไหม อ่า แต่ว่าเห็นบอกว่าจั่วแค่ สองหมื่น เพชรก็ได้แล้วมั้ยใช่ไหม อ่า ถ้าใครยังเล่นอยู่ก็ควรจะจั่วนะครับ ริเวทันเป็นการ์ดที่ดีนะ การ์ดริเวทัน โอเค แต่ส่วนตัวผมก็ยังไม่จั่ว <laughs> ประมาณนั้นนะครับ เออ ก็มีแค่นี้แหละสำหรับ War Division ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกใน ช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับ อนาคตอาจจะมีเกมกาชาที่ผมสนใจมากๆ แล้วก็กลับมาเล่นเกมกาชาอย่างจริงจังมากขึ้นก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ แต่ว่า ในโลกออนไลน์ของ ของการเล่นเกมนะครับ ถ้าใครเจอ ชื่อเนี้ย Mekino หรือ Meki Mekino เนี่ย ก็ให้คิดได้เลยว่าเป็นชิบะเอง เพราะว่าไม่เคยเปลี่ยนชื่อเลยครับ ทุกเกมใช้ชื่อนี้หมดนะครับ ถ้าเจอก็ทักทายได้นะ ทุกเกมนะครับนะ หรือถ้าใครยัง อยากคุยกันอยู่ก็เชิญที่ Discord ได้ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ Discord ไว้ใน อ่า Description นะครับ โอเค ประมาณนี้ โอ้ สะเทือนใจ ไม่ได้มาบอกลาทุกคนนะวันนี้ แต่ว่าเหมือนแบบ เกมมันแบบ มาถึงวันที่มันปิดเราก็เสียใจนิดนึงก็เล่นมาห้าปีแล้วมันก็นานมากจริงๆนะ โอเค แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วมันก็ดีเสมอนะ ทำให้เราได้มารู้จักกัน ทำให้มีช่องนี้เกิดขึ้น ทำให้หลายๆอย่างมันแบบ เกิดขึ้นมาได้นะ โอ้ย พูดแล้วจะร้องไห้ ไปดีกว่า <laughs> ประมาณนี้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็ยังเจอกันอยู่ได้ในทุกๆเกมที่ชิบะเล่นนะ ชิบะจะพยายามมาแบบ มาอัพในเกมอื่นด้วยแล้วกัน โอเค เจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย